โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Kyoho ครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำ challenge นะฮะเสียงดูแปลกนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าไมค์ผมพังนะ <laughs> แมนไมค์กูพัง วันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับไอแมนนะครับผมเพราะว่าไอแมนอยาก โดนอะไรนะอยากโดนตบเงี้ยแมน อยากโดนตบอ่ะอยากโดนตบอ่ะอยากโดนตบอ่ะเสียงคลิปในวันนี้ก็น่าจะแบบแปลกๆ <laughs> เสียงคลิปในวันนี้ก็น่าจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมฟอเรนนะฟอเรนนะ เล่นกากเพราะกูเนี่ย อยากโดนตบอ่ะครับน้องๆอดีตเม็ดส้มนะกูบอกเลย เคยตบอดีตเม็ดส้มมาแล้วนะผู้เล่นนะ กดละ กดละ เฮ้ยเฮีย skin หนึ่งทำไมไม่ได้ยังวะ เสียงคลิปนี้แปลกนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าไมค์ผมพังนะขอโทษด้วย เจอ เอาอะไรเดียวนี้ดีกว่านะทุกคน เจอกูแน่ก็บอกเลย
ชักว่าวเป็นไหม
ไอ้น้องรัก เฮ้ยมึงใจเย็นดิเน็ตกูด้วยเน็ตกูแหลก เฮ้ยเฮียเฮ้ยเกินบางทีเฮียเกินโอ้โหเกินจริงๆเกิน เฮียเวลาบวกทีนั้นเน็ตแม่งชอบแหลกทุกทีเดียวทุกคนงงนะ ว้าว เน็ตแม่งแหลกทุกรอบเลยวะ งงนะงงนะ รอของกูเกิดก่อน รอของกูเกิดก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยกูลำฟลอเรนติโน่ไม่เป็นใจเย็นดีวัยรุ่น เอาเฮ้ยคุณเกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วจริงๆ ลำไงวะ กูลำไง เมื่อคุณลำไม่เป็น เน็ตมันแหลกกว่าทุกคน เฮ้ยมึงใจเย็นดิวัยรุ่น เฮ้ยเกินโอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างเกินเลย แทนเกินจริงๆไอ้เหี้ยอย่างเกินนะเดี๋ยวเล่นสองตานะถ้าตาหน้ากูแพ้มึงอะกูยอมรับมึงเลยว่ามึงโคตรโหดอะ สักพักนึงเดี๋ยวก็จะมีเด็กๆน้องๆหนูๆรักบอกว่าอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่แมนยังครับพี่แมนเก่งจริงปะครับ <laughs> เจริญละ เจริญละเจริญละ <laughs> เจริญละ ผมลำมั่วนะ เน็ตยังแหลกเลยว่ะทุกคน แม้เน็ตกูแพงนะเว้ย200กว่า เน็ตกูยังแพงอะปิง200กว่า โอ้400แล้วเว้ย โอ้ โหทุกคนเน็ตอันนี้เน็ตแหลกจริงนะอันนี้ไม่ได้โกหกนะแหลกจริงๆนะไม่ได้แบบโกหกนะ มาดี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 อยากเจอนะอยากเจอนะอยากเจอนะ เอาอีมาดิมาดิมาดิ มาดิ ดิ <laughs> เอาเฮ้ยทำไมวงใหญ่มันไม่มาวะงงนะ วิ่ง <laughs> นี่แหละทำไมกูถึงเอารองเท้ามา กูวิ่งหนีมึง อยากเจอตึงๆอะไรประมาณเนี้ย มีตึงๆปะ ว้าว เอาโดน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 เอาโดนโดนโดน โดนโดนเอาโดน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 เอาโดนโดนเอาโดนโดนเอาเหี้ยโดนไอ้สัสเอาไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายสัสเด็ดแม่งเล็กจัดเลย ดวลแบบลูกผู้ชายเอาคิกซี่มาดวลนะ เฮ้ยมึงใจเย็นดีแค่ไหนกูแรกอะเฮ้ย เฮ้ยมึงใจเย็นดี ใจเย็นเฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นโอ้โห รอไมค์กูมาก่อน ขอโทษนะทุกคนที่เสียงมันแบบไม่ค่อยชัดอะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้ทีหลัง เอามันคืนแล้วมันคืนแล้วเพิ่มคืนแล้วเพิ่มคืนแล้วเราอะ เฮ้ยเพิ่มคืนละ ชิบหายแล้วสินะมึงชิบหายแล้วสินะ มึงใจเย็นดี ว้าวว้าวดอก ดอกว้าว ว้าว เอาสนุกนะทุกคนอย่าดราม่านะกูขอร้องละ เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ไอ้เหี้ยมึงเล่นกากกันจังวะ <laughs> ตีป้อมกูตีป้อม เฮ้ยมึงใจเย็นดีเฮ้ยเกินละ เน้นป้อมนะครับผมไม่เน้นฆ่าเน้นป้อมอย่างเดียว เก็บดอกแรกไงวะเหี้ย อันนี้ชอบเล่นเครื่องเปล่า ไม่เล่นเครื่องอะไรเลย รอกูก่อน รอกูก่อน รอกูก่อนบักปรอบบักปรอบเอาเฮียบักปรอบเอาดิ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  ดิ สะใจ สะใจจริงๆสะใจจริงๆ สะใจจริงๆเลยอ่ะ ไม่เน้นฆ่ากูเน้นป้อม กูเน้นป้อม เจอป้อมแน่กูจะเล่นป้อมมึง เฮ้ยเฮีย ดูทรงถ้ากูไม่ออกเกาะมามึงฆ่ากูตายแน่ๆเลย ป่าละเมาะคู่ใจ ป่าละเมาะคู่ใจป่าละเมาะคู่ใจป่าละเมาะคู่ใจ ป่าละเมาะคู่ใจ ละเมาะคู่ใจ ขัดดอกเหรอ นายยอมฉันเถอะ ไอ้เหี้ยถ้ากูพลาดท่าทีนึงนี่มึงจบเกมกูได้แน่ๆเลย ไอ้เหี้ยป้อมมันนี่กูแตกตั้งแต่เมื่อไหร่วะกูยังไม่รู้ตัวเลยอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิวิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิ วิ่งดิวิ่งดิเอาไอ้เหี้ยเกิด ได้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู จะพูดอย่างนั้นใกล้ๆไหมมั่งสัตว์
ชักว่าวเป็นนะ
การเล่น มาเอ้าเหี้ยเอาเหี้ยดอกไม่โดน สู้ละกูสู้ละ กูสู้ละกูสู้ละเดินเก็บดอกอะ กูสู้ละ <laughs> ไม่จริง มา โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูรอบที่สองเลยกูจะแก้มือมึงไงล่ะเจอกูแน่
Welcome to Arena of Valor.
ทำไมวะ ชิบหายละ โอ้พระเจ้า เทพเจ้าเลยวะ
Minions will be deployed in 3 seconds.
ถึงขนาดเทพเจ้าเลยเหรอ แป๊บนึงนะเพื่อน กูเช็คของก่อน แม่งก็ของเซตเดียวกันหมดเลยอ่ะ เทพเจ้าเลยเหรอวะ รู้งี้เอาคิริโตะมาก็ดี
Welcome to the ring.
ชิบหายละไม่ได้แล้ววะ หลังเกมอะ นี่ไอ้เหี้ยคุยงัดทีไรแม่งติดสตันทุกทีเลย แม่งไม่ได้คอมโบอะ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เอ้างงเหรอ เราจะไม่พูดมากนะครับผมเดี๋ยวมันฆ่าเราได้แล้วมันพูดมาก กี่หมัดแลกหมัดกันเลย แวนเฮลซิงไทม์ แบบไปทำอะไรที่ป่าแล้ว <laughs> อะไรนะ กูต้องรีบจบเกมตั้งแต่ต้นเกมเลยเว้ยไม่งั้นแล้วมึงฆ่ากูจับแน่เลย เน็ตมันไม่ค่อยดีว่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเปล่า กูรู้แล้วกูจะออกแล้ว It's Man Helsing Time ใช้สมาธิในการเล่นนะ
ชักว่าวเป็นไหม
เอาเฮ้ย เกิน ที่ผมเงียบไม่ใช่แล้วนะใช้สมาธิในการเล่น สมาธิในการเล่น สมาธิในการเล่น กูเข้าถึงตัวไม่ได้เลยวะ เข้าถึงตัวไม่ได้เลยเข้าถึงตัวไม่ได้เลยเข้าถึงตัวไม่ได้เลย ปิ้ว แมน ถ้าเราเสมอคลิปนี้แล้วเราก็ไปแก้มือในคลิปหน้าโอเคไหมเพื่อน เจอกัน เอานี้ดีกว่าทุกคน save ตัวเองก่อน ปึ๊บ ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว กูดันให้มึงกลับบ้านเนี่ยเพื่อนปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ปล่อยกันปล่อยกัน
It's all about footwork.
ขอเช็คระยะหน่อย
Rising fist.
ไอ้เหี้ยกูโง่หรือกูควายวะสัตว์เอาของซ้อนกัน จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้ว จิ้วจิ้ว
Bruh.
โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลัง ในการทำคลิป ต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ <laughs> แมน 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 อีกตัวนึงแล้วกันนะ โอเคนะผมขออีกตัวนึงอีกตัวนึงขออีกตัวนึง แมนมึงได้ยินเสียงกูชัดป่ะเพื่อน แมน ชิว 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 ชิวชิว โอเคนะครับผม <laughs> นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขออภัยนะครับผมเพราะว่าเสียงมันแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะเสียงมันไม่ชัดหรือว่าเสียงอะไรรอบข้างก็ขอโทษด้วยนะครับผม แต่คลิปหน้าไม่มีเสียงแบบนี้อีกแล้วใช่ไหมแมน ใช่ปะ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า